สวัสดีครับ มาพบกับช่างศรบาร์เบอร์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ช่างศรจะมาแบ่งปันเทคนิคการลบเหลี่ยม ลบขอบนะครับ หลังจากที่เราขึ้นทรงเสร็จนะครับ เพื่อที่จะให้ผมมีความนวลขึ้น ความละมุนขึ้นนะครับ ให้ผมมีความกลมกลืน เก็บขอบทรงให้สวยครับ ให้กลมกลืน จะแบ่งปัน 2 เทคนิคนะครับ ในการเก็บขอบให้ดูสวยงาม ไม่ให้เป็นขอบนะครับ เทคนิคที่ 1 นะครับ เปิดเครื่องปัตตาเลี่ยน แล้ววางหวีนะครับ ลักษณะแรกนะครับ ให้วางหวี เราจะตั้งฉากแบบนี้นะครับ ให้ซี่หวีนะครับ เสมอกับฐานทรงที่เราตัดไปแล้วนะครับ ให้เสมอแบบนี้นะครับ เราจะไม่แนบหวี เราจะไม่แนบสันหวีแล้วงัดหวีออกแบบนี้ไม่เอานะครับ เพราะตรงนี้จะแหว่งนะครับ จะยุบลงไป ให้เรายกจากที่เราจะแนบให้เรายกลอยขึ้นมา ให้เสมอกับไหล่ผมตรงนี้นะครับ แล้วตั้งฉากตั้งตรงแบบนี้นะครับ เราจะไม่งุ้มเข้าไปหรือว่าเราจะไม่แอนออกนะครับ ให้วางตรงแบบนี้ โดยที่สันหวีก็ไม่ต้องแนบนะครับ ให้ยกลอย <coughs> ทำแบบนี้ครับ รอบศีรษะเลยนะครับ หวีแรกให้ยกลอยเสมอกับไหล่ผม พอเราได้กรอบทรงแล้วปุ๊บนะครับ ให้เราหวีที่สองให้เราล้มเข้าไปนิดนึงนะครับ เอียงเข้าไปหาศีรษะลูกค้านิดนึงเพื่อเป็นการลบขอบนะครับ มาลองดูกันครับ เก็บครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่สวยครับ ให้เราวางซ้ำๆทำสักสองสามรอบนะครับ ค่อยๆยิงแบบนี้ครับ แนบ ยกลอย ยกลอย แนบ ยกลอย เห็นไหมครับ วางเสมอกับไหล่ผม วางเสมอกับฐานทรงนะครับ แล้วก็ยกไล่ขึ้น ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป เก็บไปแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้นะครับ ฐานทรงกรอบทรงไว้ที่เรียบร้อยนะครับ แต่เราจะลบขอบแบบไหนนะครับ ไม่ให้เอาเป็นขอบ ไม่ให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากที่เรายกตรงแบบนี้ ให้เราเอียงนะครับ โน้มหวีเข้าไปหาศีรษะลูกค้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลบ แบบนี้ครับ โน้มเข้าไปเล็กน้อยนะครับ เอียงเข้าไปเล็กน้อย เมื่อเราได้นะครับ กรอบทรงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลบขอบให้เอียงเข้าไปครับ โน้มเข้าไปหาศีรษะลูกค้าเล็กน้อยนะครับ ทำเหมือนกันครับทั้งซ้ายและขวา นี่คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ในการลบขอบลบมุมเห็นไหมครับ มุมเขาจะโค้งเข้านะครับ จะไม่บานหรือว่าจะเป็นไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ไม่เป็นขอบ เทคนิคที่สองนะครับ ก็คือการคว่ำปัตตาเลี่ยนลงแล้วก็เกานะครับ เราจะยืนตรงนี้แล้วก็เกา ให้เราฝึกกับหัวหุ่นแบบนี้ก่อน ให้มีความชำนาญก่อนนะครับ ค่อยไปทำกับลูกค้าหัวจริง เพราะว่าถ้าลูกค้านะครับ ขยับนิดเดียวนะครับมีโอกาสพลาดได้นะครับ จะต้องเปลี่ยนทรงเลย เพราะฉะนั้นให้เราแตะที่ศีรษะลูกค้าแล้วก็ค่อยๆเกาไปแบบนี้ครับ มือเพื่อสัมผัสลูกค้านะครับ ลูกค้ายุกยิกเราจะได้นะครับ ดึงปัตเตอร์เลียนออกได้ทันนะครับ แล้วก็ค่อยเกาลง เราจะเกาแบบนี้นะครับหรือจะไปเกาด้านหลังนะครับ ยืนแบบนี้ แล้วค่อยเกาลงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เราจะได้เห็นเนื้องานตรงไหนที่ยังไม่เนียนนะครับ แล้วก็เก็บ ตรงไหนที่ยังไม่สวยก็เก็บ สำหรับการเก็บไปแบบนี้ครับ ทำแบบนี้วนไปครับ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ด้านหลังนะครับ หวีแรกตรงนะครับ หวีที่สองโน้ม โน้มเข้าไป โน้มเข้าไป ตรง โน้มเข้าไป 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 แบบนี้ครับ กรอบทรงก็จะถูกลบไปนะครับ เทคนิคที่ 2 คือการคว่ำปัตตาเลี่ยนลง แล้วก็เกาลงมา มือหนึ่งแตะศีรษะลูกค้า แล้วก็เกาลงมานะครับ ทำงานตรงนี้นะครับ ให้ยืนตรงหน้างานของเรานะครับ แล้วเกาให้ตรง เราจะไม่ยืนตรงนี้แล้วมาเกาตรงนี้ หรือว่าไปเกาตรงนู้นนะครับ ให้เราเกาตรงหน้างานของเรานะครับ ทำงานตรงไหนก็ขยับไปทีละนิดนะครับ เกาไป ทำแบบนี้นะครับ ทำไปจนกว่าจะรอบศีรษะนะครับ ตรงไหนไม่สวยเราก็เก็บไปด้วยนะครับ หัวนี้เป็นลูกศิษย์ตัดนะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บขอบ ก็เลยมีพี่ๆขอเข้ามานะครับทำคลิปเกี่ยวกับการลบขอบทรงให้หน่อยนะครับ ช่างศรก็เลยถือโอกาสมาทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้นำไปต่อยอดนะครับทำคลิปการลบขอบลบมุม สังเกตดูนะครับ มุมซ้ายกับมุมขวา มุมขวาไม่ถูกตัดใช่ไหม จะมีความบาน แล้วก็เป็นเหลี่ยม ฝั่งนี้ก็จะมนกลมกลืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การลบขอบลบเหลี่ยมแบ่งปันสองเทคนิคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเรียนตัดผมอยู่ แล้วก็นะครับยังไม่ชำนาญในการลบขอบลบเหลี่ยมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ